ภาวะข้อสะโพกหลุดนะครับภายหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมในคนไข้ที่กระดูกสะโพกหักนะครับเป็นภาวะที่พบบ่อยแล้วก็รบกวนชีวิตประจำวันของคนไข้ภายหลังการผ่าตัดและอาจเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้คนไข้เนี่ยจะต้องกลับมาผ่าตัดซ้ำได้การผ่าตัดแบบ Direct Anterior Approach เนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาดังกล่าวได้นะครับสวัสดีครับผมหมอนิกนะครับนายแพทย์กนกพลธนกิจรุ่งทวีแพทย์เฉพาะทางกระดูกและข้อชำนาญการด้านข้อเข่าและข้อสะโพกครับ โดยการผ่าตัด Direct Anterior Approach เนี่ยจะเป็นการผ่าตัดที่ไม่มีการตัดกล้ามเนื้อระหว่างการผ่าตัด คนไข้จึงมีภาวะอาการเจ็บปวดหลังผ่าตัดที่น้อยกว่าและสามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่าการผ่าตัดในแบบปกตินะครับ การผ่าตัด Direct Anterior Approach เนี่ยที่เราสามารถเช็คเอ็กซเรย์ระหว่างการผ่าตัดได้ทำให้หลังผ่าตัดเนี่ยเราสามารถประเมินได้ว่าคนไข้มีภาวะของขาที่เท่ากันทั้งสองข้างตั้งแต่ก่อนออกจากห้องผ่าตัดครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของคนไข้เรานะครับที่มีภาวะข้อสะโพกหักมานะครับแล้วก็ได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมหลังผ่าตัดวันแรกเนี่ยคนไข้สามารถลุกขึ้นเดินได้ตามปกติทันทีหลังผ่าตัดนะครับโดยไม่มีภาวะเจ็บปวดแล้วก็สามารถกลับได้ในวันรุ่งขึ้นหลังผ่าตัดนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับในกรณีที่คนไข้ที่อายุน้อยๆที่รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมจากภาวะโรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นข้อสะโพกผิดรูปข้อสะโพกขาดเลือดที่ยังกังวลเรื่องปัญหาของแผลผ่าตัดเนื่องจากแผลผ่าตัดเนี่ยเราสามารถลงแผลในแนวบิกินี่ได้ทำให้หลังผ่าตัดเนี่ยเราจะเห็นรอยแผลเป็นที่น้อยนะครับแล้วก็สามารถซ่อนได้นะครับ หากท่านใดที่มีภาวะปวดข้อเข่าหรือข้อสะโพกนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาผมได้ที่โรงพยาบาลรวมแพทย์ฉะเชิงเทราครับ